Popular Star Award ครับก็เราได้เพราะว่าน่าจะเป็นซีรีส์โคนิคือเราก็ได้ยินมาสักพักกันแหละว่าซีรีส์ของเราได้รับการชื่นชอบจากแฟนๆชาวญี่ปุ่นครับผมแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปที่ญี่ปุ่น แต่ว่าก็เขาก็จะคอยแชร์มาว่าแบบเราขึ้น rank ต้นๆของทีวีที่นู่นอะไรเงี้ยครับเราก็ดีใจครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าซีรีส์
ก็ตื่นเต้นที่ได้มาร่วมงาน Japan Expo นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเราจะมีโอกาสที่จะไปญี่ปุ่นครับผมแน่นอนอยู่แล้วแต่คือมันแค่ต้องรอแป๊บนึงก็อยากบอกแฟนญี่ปุ่นว่ารอกันแป๊บนึงครับผม
ว่ามีแผน จะไป fan meet ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ก็จริงๆก็มี plan หลาย ๆ ประเทศครับ แต่ว่า มันปัจจัยมันหลายอย่าง ก็ต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่พวกผมเป็นคนตัดสินอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ว่าพวกเราอะอยากไปอยู่แล้วครับ
แน่นอน
กลายเป็นคู่ฮอตแบบข้ามประเทศไปเลยแฟนๆก็ตาม กรี๊ดกันมากมายเลย
โอ้ก็ดีใจครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทั่วประเทศเฮ้ยทั้งประเทศเฮ้ยทั่วโลกทั่วโลกทั่วโลกครับ
ทั่วโลก
หรือยังคะพี่เดช
ก็ยังไม่ค่อยครับ คือไปหลาย ๆ ประเทศเราก็จะเจอแฟนๆแต่ละประเทศที่แบบเขาจะ react กับเราไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเออเราก็ ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
แต่ไม่มันคือชินอยู่แล้วแหละ
มันไม่มีทาง
ทางอยู่แล้วแหละ มีแบบของกินพิเศษใช่ไหมคะเวลามาที่นั่น
คิดว่าเขา
แฟนคลับ มีเสิร์ฟยังไงบ้าง
รับโปรใหม่แล้วเขาอยู่
อะไรวะ อะไรวะ
เขามีประสบการณ์มาก่อน
ครับ
แล้วชีเสิร์ฟไหมคะหมายถึงว่าได้สอนชีเสิร์ฟไหมเสิร์ฟแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ที่เกิดคืออะไร อ๋อเขาทำเป็นอยู่แล้ว
อะไรคือ teaser
ชีเสิร์ฟชีเสิ
ไม่ไป
คืออะไรครับ
ร์ฟ ป้อนการแบบ เอาใจ
moment อะ moment น่ะเสิร์ฟ moment ให้แฟนๆได้แบบ
moment อะไรอย่างเงี้ย ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
teaser
เออชีเสิร์ฟแล้วชีเสิร์ฟแล้ว
เออ
ชีหมุนชีหมุนชีปิ้นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าว่ากัน
ยอมแพ้ยอมแพ้
ครับ
ไป
โอ้ ใช่ครับ ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันข้ามทวีปไปอีกฝั่งหนึ่งเลยอะครับ แล้วก็ แฟนๆที่ดูเราที่นู่นก็เยอะจริงๆอะไรเงี้ยครับก็แต่ว่าเขา react แบบ สนุกมากนะคือทำให้เรามีพลังในการที่โชว์ให้เขาดูแบบสนุกกว่าเดิมเลยครับก็ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ เราก็ดีใจที่แบบซีรีส์เราไม่ใช่แค่ของเรานะ เราก็ไปกับ กระทรวงต่างประเทศด้วย แล้วก็มีน้องๆคนอื่นไปด้วย ซีรีส์ของน้องๆทุกคนก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆชาวเขาเรียกว่าอะไรอเมริกาใต้ใช่ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆมากๆ
เขาให้ energy ดีมากเลยรู้สึกว่า รู้สึกชื่นใจหลังจากที่บอกเดินทางไป 20 กว่าชั่วโมงผมแล้วก็รู้สึกว่าคืออยากไปบ่อยๆแล้วก็อยากให้เราแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีโปรเจกต์ต่อไปซึ่งเรากำลังจะมีครับผม ลาตินอเมริกาหรือว่าบราซิลเนี่ยอาจจะเป็นที่ที่เราแบบว่ามีเป้าหมายที่อยากจะไปอีกรอบหนึ่งแน่นอน
แฟนคลับลาตินมัน แฟนคลับลาตินเขาต่างจากแฟนคลับที่อื่นยังไงบ้างคะพี่เจ
ครับ เขาพลังเยอะมากพี่เขาส่งพลังมาแบบคือไม่ว่าเราจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็จะแบบกรี๊ดเขาก็จะส่งเสียงมาอะไรเงี้ยครับ
ใช่ energy ดี
เขาบอกยังไงเขาบอกยังไง
ฮะ
อาทิว่าเราทำอะไรเมื่อกี้
อาทิว่าเราทำอะไรแค่ผมเดินขึ้นเวทีมาเขาก็
หรอเห็นเรา
ไม่ทุกคนขึ้นเวทีมาเขาก็กรี๊ดแล้วใช่คือเขาผมว่าถ้าผมคิดเองนะอารมณ์เหมือนเชียร์บอล
ใช่
เพราะที่นู่นบอลเขาดังไงเขาเลยเชียร์แบบเสียงดังอะไรเงี้ยก็แต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบมีพลังครับ
เมื่อกี้ไปก็บอกว่าโปรเจกต์ที่พูดถึงนี่คือเป็นโปรเจกต์ที่ก็ ต่างประเทศ
อ๋อ น่าจะเป็นโปรเจกต์ของเราเองครับใช่
อ่า เพราะหลายคนก็มองว่าเออพอไปแบบต่างประเทศมันก็ใครต้องทำว่าเออเราไปดูวัฒนธรรมอย่างอื่นอะไร
อืม
จริงๆโปรเจกต์เกิดบนโจรต่างประเทศ จะไม่ใช่โปรเจกต์ของเราสองคนที่เป็นเอกเวอร์แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นในนั้นหรือเปล่ามันเป็นแบบเพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าเราเพิ่งได้ไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าน่าจะมีร่วมกับทาง
ใช่ใช่
Be On Cloud อยู่แล้วก็ต้องเป็นทางพี่ปอนเป็นคนคุยว่าแบบจะเป็นโปรเจกต์อะไรมีใครเล่นบ้างหรือว่า
หลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้แบบ ฟินได้จิ้นได้กรี๊ดได้ตามไป คุณ ให้ถล่มคอมเมนต์คุณอย่างเงี้ย
เหมือนมีชิ้นออกไปว่าเราจะมีโปรเจกต์ 8 hour นะครับผมแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วง pre-production ซึ่งเราก็มีนักเขียน โอ้จะอธิบายยังไงดีอะ
โรเบโตเขาเป็นนักเขียนจาก คือเขียนระดับฮอลลีวูดอะไรเงี้ยครับใช่จะมาร่วม
คือ
คุณเบะปากใส่ผมทำไมครับผมพูดความจริงนะเนี่ย
จะเป็น
คุณเบะปากใส่ผมนิดเดียวผมก็รู้นะ
ทำไมมันพูด
อ๋อพอผมพูดถามว่าอวด
คือหมอแซมเขาจะเป็นคนเขียน เหมือนโครงเรื่องแต่ว่าเพื่อจะมา adapt อีกทีนึงเป็นบท screenplay อะไรอย่างเงี้ยก็จะเอา คนนี้แหละคุณโรเบโตมาช่วย adapt มา
ครับ
ก็รอติดตาม อีกนานไหม ปีนี้จะได้เห็นไหมผมไม่กล้าพูดอะไรเลยครับ
จะพยายามครับ
จะพยายามใช่
แต่ว่าจริงๆแล้ว plan อ่ะคือเป็นปลายปี
อืม
แต่ว่าผมว่าไม่รู้ว่าด้วย
เท่าไหร่ไปมีหกนะ
ปลายปี70ครับใช่อะไรครับพี่ ปลายปีนี้สิแต่ว่าเราไม่รู้ว่า plan มันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ยังไงอะไรเงี้ยครับมัน ก็มีหลายปัจจัยแต่ว่าก็จะพยายามทำออกมาให้เร็วที่สุดแหละ
ล่าสุดพี่เจษเขาบอกว่าทำไมล่าสุดคือไบเบิ้ลดูแลดีมาก
ครับผม
เราใช้เดียวทำทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่ได้ใช้ก็คือบอกว่าเรา ก็ต้องดูสถานการณ์ ใช่แล้วก็
เขาเรียกว่าดูสภาพร่างกายดีกว่า
หรือเขาแกล้งทำเป็นจะให้เราดูแลหรือเปล่า
ไม่เขาไม่ไหวจริง
<laughs>
ไม่ไหวเพราะอะไร เขาป่วยอยู่หรือว่าเพราะ
คนหลัก
เขาบาดเจ็บรู้ไม่ได้เกี่ยวกับอายุใช่ตอนนี้
เป็นเรื่องของสังขาร
ก็เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องของอายุ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าคุณเป็นตีกอล์ฟแล้วไง น่าจะหายหรือเปล่า
เฮ้ยผมเพิ่งลงเมื่อเช้าเองนะ
ทดสอบระบบ
ไม่ผมไปเรียนกอล์ฟก็แบบไป ไปปรึกษาโปรเอ้ยไปปรึกษาโปรว่า ทำไมมันถึงเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบพยายามปรับวงให้ใหม่ให้มันแบบ ไม่บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
แล้วที่ผ่านมาคุณหลอกให้น้องทำให้หรือเปล่า
ไม่ได้หลอก
คือหายแล้วแล้วแก้น้องไม่ได้
ไม่ได้หลอกมันดีขึ้นแล้วมันพอไปได้แต่ว่ายกของเนี่ยมันอันตรายเราก็ใช้เด็กรุ่นใหม่ที่มีพลังในการยกกระเป๋าเยอะๆช่วยยกไอ้คนที่มันเจ็บหลังก็ให้มันอยู่เฉยๆ
โอเคค่ะ <laughs>
ครับ